กรุงเทพมหานครเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม เพื่อให้ต้นปีหน้าเป็นปีที่ประชาชนออกกำลังกายด้วยจักรยาน เส้นทางจักรยานในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ระยะทางรวม 8 กิโลเมตรที่มีการปรับปรุง คือถนนราชดำเนิน ถนนกัลยาณมิตร ถนนท้ายวัง ถนนมหาราช ถนนหน้าพระราน ถนนหน้าพระธาตุ ถนนราชินี ถนนพระอาทิตย์ และถนนพระเมรุโดยกรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงผิวจราจรทางลาดทางเท้า เปลี่ยนตะแกรงฝาบ่อพัก ตีเส้นจราจรช่องทางจักรยาน ติดตั้งสัญลักษณ์ทางจักรยาน และอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัย พร้อมประสานกับผู้ประกอบการรถนำเที่ยว และรถประจำทาง นำรถไปจอดที่สถานีขนส่งสายใต้ หลังจากส่งนักท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์แล้ว คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการต้นปี 2558ขณะที่ในวันนี้ได้มีการเปิดสะพานกรุงเทพให้เรือขนส่งสินค้าผ่านโดยใช้เวลา 15 นาที โดยตำรวจได้ปิดเส้นทางทำให้การจราจรติดขัดบางช่วง สำหรับสะพานกรุงเทพเริ่มเปิดใช้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2502 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่ 2 ต่อจากสะพานพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งสะพานแห่งนี้ใช้เป็นเส้นทางคมนาคม สามารถปิดเปิดให้เรือผ่านได้